วันนี้เวลา 9:56 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ไปยังกระทรวงพาณิชย์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีทรงวางพุ่มดอกไม้ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ และพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ กรมพระจันทบุรีนฤนาถเนื่องในวันกิติยากร เพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ เสนาบดีกระทรวงพาณิชย์พระองค์แรก ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระรูป พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรชยากร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน เสนาบดีกระทรวงพาณิชย์พระองค์ที่สองด้วย พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ กรมพระจันทบุรีนฤนาถเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กับเจ้าจอมมารดาอ่วม ประสูติเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2417 ทรงเป็นต้นราชสกุลกิติยากร และเป็นพระราชโอรสรุ่นแรกที่ทรงสำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศ โดยทรงพระปรีชาสามารถด้านการคลังและการเศรษฐกิจอย่างยิ่ง ซึ่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์เป็นพระองค์แรก ทรงมีส่วนสำคัญในการช่วยพยุงฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะวิกฤตการณ์ราคาข้าว อีกทั้งทรงบำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ราชการแผ่นดินและประชาชนอย่างมากมาย อาทิทรงดำเนินการเปิดคลังออมสินให้ราษฎรได้นำเงินมาฝาก เพื่อให้ปลอดจากโจรภัย อัคคีภัย และส่งเสริมการออมทรัพย์ทรงจัดตั้งกรมพาณิชย์และสถิติพยากรณ์ ทรงจัดตั้งสหกรณ์ ทรงรวมกรมสรรพากรมาอยู่ในบังคับบัญชากระทรวงเดียวกัน นอกจากนี้ยังทรงจัดให้สุราและฝิ่นเป็นสิ่งผูกขาดของรัฐบาล เพื่อให้ดำเนินไปตามทางที่จะเลิกมิให้ราษฎรสูบฝิ่นในภายหน้า ตลอดจนทรงร่างกฎหมายวางระเบียบวิธีการศุลกากร ทรงแก้ไขปรับปรุงภาษีสรรพากร ซึ่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่งเป็นอภิรัฐมนตรีที่ปรึกษาในการบริหารราชการแผ่นดิน